อยากให้ลูกหลานไปกินก๋วยเตี๋ยวตุ๋นเฉยๆช่วงบ่ายน่ะเนาะ กับอาหารแลง กับอาหารพอกระเทิน กับอาหารค่ำ
บุญเรามีได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้พบกันชา
ค่ะ สวัสดีค่ะ รอบบ่ายเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ว่าหั้นก็เสร็จพิธีไปสองคลิปแล้วเนาะค่ะ ก็มีเสี่ยจวนนะคะ พร้อมกับเพิ่นมารำถวายนะคะ ครับ รำถวายค่ะ ปู่ก็ให้ทิปเพิ่นเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ ให้ทิปนางรำเรียบร้อย 1669 ออก 16 ออก 666 ไปพากันเล่นแต่ 69 ค่ะ อาหารกลางวันค่ะ ได้เป็นบางคนเนาะค่ะ ค่ะ บัดนี้ก็ช่วงบ่าย แล้วก็แม่ครูบอกบุญไว้นะคะ คือวันที่ 15 มื้ออื่น
ครับผม
ไปแห่ต้นผ้าป่าที่วัดป่าบ้านมืด ไปพบพ้อกันอยู่พุ้นเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ร่วมบุญไปนำกัน แห่ต้นผ้าป่าไปนำกัน ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะ ใกล้สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ให้ว่าเฮ็ดบ่ทันถึง 6 เดือนเด้เนาะแม่นบ่
ครับผม ครับ
ค่ะ สิแล้วแล้ว แดนนรกเนาะค่ะ นี่ล่ะความสามัคคีนะคะ เฮามีความสามัคคีแล้วก็เฮ็ดจริงทำจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็ประทานโชคลาภให้แม่ครูไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แล้วก็พร้อมกับเอฟซีสายบุญได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานนำกันค่ะ ด้วยแรงอธิษฐานเนาะค่ะ ความเชื่อและศรัทธา คนเฮาค่ะ บ่มีความเชื่อศรัทธา แม่นสิขอจั่งใดก็บ่ได้เนาะค่ะ
ครับ
แม่นได้ไปแล้วก็บ่ได้อีกจั่งซี้นะคะ มันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ ของหมู่นี้ของเพิ่นลอง เพิ่นทดลองมกทดลองใจ
ครับ เงินเทวดา
ลูกหลานนั่นล่ะค่ะ เงินเทวดา ส่วนสิได้มาสร้างบ่แม่นธรรมดาเนาะค่ะ
ครับผม
เงินเพิ่นร่วมบุญมาก็ส่วนเพิ่นสิหาได้ 100 200 ผู้ลางคนก็บ่ได้รอแต่โชคเนาะค่ะ กิจการงาน ผู้ลางคนทำงานก่อสร้างค่ะ เพิ่นได้ฟังปู่เพิ่นว่าบ่มีฮอดเงิน แม่ครูเอ้ย เงินสิซื้ออยู่ซื้อกินก็บ่มีว่าซั่น ก็ได้มาฟังคลิปปู่ แล้วก็แม่ครูให้กำลังแรงใจเพิ่นว่า
ครับผม
แล้วก็มีใจ มีจิตมีใจอยากสู้ต่อ หาอดมื้อกินมื้อ บัดนี้ฮอดแต่ได้รับเงินว่าซั่น ได้รับเงิน 800 อันบัดนี้ก็ร่วมบุญนำจัก 100 แด่ว่าซั่น พอได้ห้อยได้แขวนขนาด เพิ่นมีเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อันนี้ด้วยใจเพิ่น เพิ่นอยากเฮ็ดอีหลีเป็นตาลิโตนเนาะค่ะ เทิงครอบครัว เทิงข้าวสาร ซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ ซั่วสิได้ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯค่ะ เพิ่นก็อุตส่าห์เนาะค่ะ 100 200 ร่วมบุญมาก็ถือว่าให้เพิ่นได้บุญได้กุศลหลายๆเนาะค่ะ ให้เพิ่นเบิกบุญเบิกทรัพย์ได้ ให้ชีวิตครอบครัวเพิ่นดีขึ้น ทุกคนเนาะค่ะ ที่ร่วมบุญกับแม่ครู แม่ครูขออนุโมทนาสาธุบุญเด้อค่ะเด้อ ทุกบุญที่เอฟซีร่วมมา ขอให้เพิ่นเจริญเจริญ ในหน้าที่การงาน เงินไหลนองทองไหลมา สาธุ
สาธุ สาธุ
เด้อ ซอยลูกซอยหลาน ให้เพิ่นได้ทุกคนเนาะ บัดนี้สินิมนต์ปู่อีก ปู่ชีพขาว ปู่ตา ปู่เพิ่ม ปู่พระปู่ ปู่ เจ้าบ้านเจ้าช่องบ้าน เจ้าผู้ลูกหลาน
มาอีกอย่างนั้นน้อย อ้าวนี่มาปู่ตาปู่คือพระข้าวปู่พุ่มปู่บุคุมเจ้าคือเจ้าข้าเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้ชื่อพระคือไหว้ทุกพระองค์วันนี้เป็นวันที่14มือเมื่อหมดเวลาหรือมะ
ครับปู่
วันที่14มืออื่นกับ15มือฮื้อกับ16ส่วนต่อมอไก่เนาะลืมเนาะ
ครับปู่
พรุ่งนี้วันที่15แม่ครูจะนำต้นผ้าป่า ไปร่วมเฮ็ดร่วมขังแดนสวรรค์นรกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใครทำอะไรก็อยู่ในใจเสมอ มาเปิดกระแสอยู่ในใจเสมอได้
ครับปู่
บาปบุญคุณโทษกับอยู่ที่เจ้าของไม่ใช่อยู่ที่คนอื่น จะไปมองหาว่าผู้นั้นผู้นี้เป็นบาปมองเจ้าของนั่นน่ะ ว่ามือบาปบ่ แล้วก็มือบุญเท่าไหร่ วันนี้เราทำบุญเยอะยัง วันนี้เราทำบาปกี่ครั้งมองเบิ่งเจ้าของจะไปมองผู้อื่น เขาจะเบิ่งยังกันหนาว
เจ้าค่ะปู่
มันเปิดกันค่ะ ก่อนจะมองคนอื่นก่อนจะเล็งคนอื่นต้องเล็งตัวเองให้แม่นนะลูกนะ เร่งเจ้าของว่าอากาศเจ้าของเป็นจังไงคู่มือ อากาศเจ้าของเป็นเจ็บหัวปวดท้องต้องใช้แอวว
ก็สิรู้จัก
หรืออาการแบบว่าคือเรื่องจะมันว่าคือ หรืออาการว่ามันตรวจสอบมากันมันคือได้หาเงินใช้หนึ่ง โปรดเร่งตัวเองให้มันแม่นแล้วลูกเด้อ คันเร่งบ่แม่นเรียบร้อยเมื่อตายงูว่าสั่นอีพ่อ ตายงูแน่แท้อีพ่อเอ๋ยบักแค่เอกเตรียมตัว มืออื่นน่ะ เขาเสียปูรีบมาจับ ปูรีบจับทุ่มคือรีบว่าคือ แล้วเขาก็ถึงมาไหมเรื่อยๆ
ครับปู่
เขาเอ่ยว่าไหมเรื่อยๆงวดว่าหัดคือว่าถือเขาเรียกมาไหม
ครับ
มาไหม ไหมแปลว่าอะไรเนาะรู้จักแต่ไหมไหมที่เขาเย็บแผลนั่นแหละว่าแต่สมัยใหม่เรื่อง
ครับปู่
คำว่าปรับว่าไหมนั่นแหละคือคำว่า ไหมก็คือปรับหรือว่าเก็บเงินน่ะเป็นเงินนั่นน่ะเพราะว่าสมัยเก่าให้ฟังเขาถึงมาไหมนี่หรือ หามันคนไหนว่าเขาถึงมาไหมปากนี่
ปู่ไปตั๋วเขาเนาะ
จำไว้เขาถึงมาไหมเรื่องมืออื่นน่ะ
มื้ออื่นนี่ติปู่
เขาถึงเริ่มไหมก็มืออื่นเป็นต้นไป ยิ้มก็เตรียมตัวถึงไหมแล้วยิ้ม
ครับปู่
นักแต่โม้น่ะพอเสียเอกตัวดี หลายผู้หลายคนถึงไหม <laughs> หมายก่อนนะพ่อชื่อก็คือเขาจะมาหมายเอาเงินว่ากัน ไม่เป็นไร วันพรุ่งนี้ยังไม่มาถึงใช่ไหมหญิง
ครับปู่
วันนี้เรายังมีลมหายใจสู้ต่อไปวันนี้เป็นวันที่ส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 ี่เข้าใจไหม
เข้าใจครับปู่
ใครจะเบาๆออกดังไหม เบาออกแถวว่างก็คือได้ วันนี้วันที่14ยังมีโอกาสทุกคนยังมีโอกาสยังมีลมหายใจยังมีช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงแรงแล้วก็รุ่นขโมยหรือว่าโจรออกป้อง <laughs> มีโจรป้องด้วยเรื่องโจรป้องหกทุ่มกับป้องตีสองว่ะ
ครับปู่
จะมาหลายรายการคักมาลืมเนาะ
ครับมี6 ทุ่มมีตี 1ตี 2
มันก็คือเอาเงินอื้อหนังหรอกอื้อพ่อเอาเงินนี่แล้วก็แล้วแต่เขาถือเงินนะ บอกเราดิ
ครับปู่
บ่ายสามมืออันตรายหรือ
บ่าย
ลืม
3บ่ปู่
อันตรายหรือลืม
อันตรายครับปู่
อันตรายแค่แน่นอน
ครับ
ช่วงบ่ายสามมาลืม
ครับ
บ่ายสามสีแก่ๆมาลืม
ครับปู่
สามบ่ายครึ่งน่ะสามบ่ายครึ่งน่ะ
ครับปู่
เตรียมตัวหิวเข่าวอีกแล้ว น่าขายเหี่ยงน่ะขั้นบ่ายสามครึ่งหิวเข่าวเรื่อง
ครับ
ไปเมา ร้านอาหารเขาเรื่อง
ครับ
ขั้นบ่ายสามอ่ะ เมื่อเขาไปจอดร้านนี้กับพ่อแม่จอดร้านนี้กับพ่อแม่มาค่ะ เมื่อนี้คุณแจ๊คก็จะไปจอดร้านไหนเรื่อง
จอดร้านไหนครับ
ร้านเป็ดตุ๋น
ร้านเป็ดตุ๋น
เมื่อเขาร้านเป็ดตุ๋น เขาขายชามละเท่าไหร่รู้จักไหมช่วงบ่าย มันค่อนหม้อแล้วรู้จักไหมเข้มกว่าเข้มเลย
ครับปู่
มันโคตรไปรู้สึกมันเข้ม มันขอดหมอแต่ว่าได้หลายเรื่อง
ครับ
ขายคือพ่อเขาขายลดราคา ไม่คู่ว่าเป็นอย่างว่าเข้มแห้งแค่พอว่าแค่มาของเข้มเข้มว่าแค่ ว่ามักจะจืดชืดชา มักเข้มแล้วก็เค็มด้วยไม่คู่ ไม่เป็นไรจัดไปจัดด่วนช่วงบ่ายสามครึ่ง จัดเลยก๋วยเตี๋ยวตุ๋นหมูตุ๋นไก่ตุ๋นเป็ดแล้วก็ตุ๋นด้วยวิจารณ์ตุ๋นแสดงว่าคือต้มตุ๋นแล้วเนาะ
จ้าปู่ ปลาหำขอไปนำปู่
ผู้ละคนฟังว่า ปลาหามว่ะ
จ้า
ใช้ปลาหามขึ้นไปนั่นมันคู่หรือเปล่า นายบุญมากมณีใช้นางประภัยมณีใช้ จะไปกินก๋วยเตี๋ยว เป็ดตุ๋นว่าค่ะ พอจะต้มตุ๋นแล้วพอเอา ให้มันตุ๋นจะไก่จะเป็ดจะหมู จะงวดจะขั้วจะว่าจะตุ๋นคนแล้วพอ มันคือเขาแล้วบอกคือ คำว่าตุ๋นน่ะ มันเปื่อยมันกินง่ายมาเริ่ม
ครับปู่
ทุ่มแขวว่ามือก็กินได้ ทุ่มเนี่ยเบิ้งจ่อต้องแขวยำเขาว่ามือก็กินได้เริ่ม ให้กินน้ำเด้อมากับให้ผู้เฒ่ากินน้ำเด้อเนาะ ช่วยละ บ่าย 3:30มันค่อนหม้อแล้วนะ70
70
70เริ่ม
ครับปู่
ช่วยได้70คือกินเมื่อพวกเราคือใบง่ายก็ช่วยง่ายเลย
หวยใหญ่เลยบ่ปู่
ช่วยง่ายเลย
ครับ
เกิดคือรอบเหมา เอาจัดไปนะลูกนะ ได้หามคือไปกินก็ไปกินไปราดข้างลูกฮะนะ เขาถือรถราคาหายลูกหรอกไปกินได้กินอิ่มกินเก่งลูกเด้อลูกเด้อ อ้าวขอให้นายบุญมากกับนางประภัยให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกข่าวพระนะหำนะถ้าหำไม่มาพรุ่งนี้ หำไม่มีโชคนะลูกนะถ้าหำมา หำจะมีโชคนะลูกวันที่15กับอีนางประภัย พอได้ดูครูก็พอเด้อได้ดูครูก็พอเด้อ ไปว่าไปผู้ขากับไปน้ำคู่เชื่อแต่ว่าอะไรก็เชื่อมึงก็เขาถามเอาหนู งวดนี้ของแท้หรือหำนะโอเคเนาะ อย่าว่าพ่อไม่เตือนเนาะ อันนี้เอฟพีผ่านมาทางช่องบักเขือเอก พาเอาแหวนไปจำนางวัฒนาจิตชัยร่วมบุญกับปู่ตา2,000 บาท เอาหางมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้ก็เอาบักเขือเอกเป็นตัวอย่างเด้อแล้วไปหาจำลูกพ่อขายก็ขายเด้อ ไปหาจำให้มันเขียนดอกขึ้นไหน นี่ก็ขายก็ของพ่อขายก็ได้ยัง ให้คู่รักขายเลย ปั๊บพ่อก็หู
จะซื้อให้ไหมปู่
หัวถือเรื่องไม่คู่อันใช่พ่อขายแล้ว เอาจะคุ้มเอาจะคุ้มก็เล่นตู้ไปขาย ตู้กับข่าวมาบอกเลย เขาว่าเป็นแข้งก็คือ คู่ฉลาดเนาะ แปลงไปก็คือกับพ่อขาย จะปักมันก็คือ เห็นว่ายี่พอน่ะอีกแล้วเรื่อง
ครับ
ต้องให้พอเด้อ
ครับปู่
พ่อนั่นน่ะตัวการที่ให้ได้ขาย
ว่าสิไปเดี๋ยวแรง
พ่อจะหายเดี๋ยวเพราะว่า ผ่านมาทางคำบักเครือเอกนางอินทานางนพคุณนางงนงข้าน
จ้าปู่
นางบัวเรียนนางชิดานางสิงชัยนางเฟื่องฟ้า นอท้องนิตยานางสาวพัฒนานามสกุลแพงแม่งด่าบอกแพงด่าคือ
จ้า
อวยพรวันเกิดให้ลูกชายเนี่ยอีพ่อวันที่12วันค่ำ อายุ11อ้าว ให้เรียนดีๆเด้อลูกเด้อ ให้ฟังความพ่อความแม่ คือบ่ได้เกขโมนะหกนะลูกนะ อ้าวให้ลูกรักมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มลูกจะเริ่ม
ครับปู่
จะไปคิดอีหยังมากแล้วก็มาทางนี้บัด ทางยังเหมือนยัง
ย่างจ้ะปู่
งานก็ไปหันละบ่ปูดดอก อันนี้แตงโมพารวยถวายองค์ปู่5,000 บาทติดเมื่อคู่ 300ติดแตงโม300เป็นยังจังจากแตงโม
FC จ้ะปู่ FC จ้ะปู่ น้องไอ้เขียนให้จ้ะปู่
คือมุกดาทักษิณนามสกุลได้โชคลาภกับอีพ่อว่าค่ะ ถวายอีพ่อ5,000 บาทว่าโชคคือถวายได้เธอเริ่ม
ครับปู่
เมื่อคู่300บอก มือบ่เนาะใบร้อยแค่บ่มือเสียใจ แตงโมเอาไข่แตงโมก่อนเนาะแตงโม300บอกไป
<laughs>
จ้ะปู่
แตงโม300เด้อพอใหายอยู่เด้อ
จ้ะปู่
อันนี้ของแม่ครู300ว่าเป็นหยังดอกว่าจะเสียบต้นเงิน มันพอกระเถินเนาะ กระเสียบคอยกันกับตัวเนาะ อ้าวขอให้นาง ขอให้นางมุกดาทักษิณให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกข่าวพระราชาจะเอาเร็วๆอยากได้โชคได้ลาภได้คุณ16กันได้เร็วๆ
16เร็วๆนี่บ่ปู่
16 เร็วๆเอาให้มันได้ ก็จะได้ปิ้งยืมจัดให้ด่วนปัจจุบันได้เนาะ
ครับปู่
วรรณรัตน์ปูแม่น้ำสะสมทางโบ้นะให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกข่าวพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะหมดยังมา อันนี้ของใคร
ของลูกของเสี่ยเอกจ้ะปู่
ของบักเขืออือพวงหูงานพร้อมกับอือนางวิไลวันของขอร่วมบุญสะสมทางบุญไป อีพ่อเร็วๆนะอย่าให้จำนานนะจำแค่2 วันวันที่17ลูกกับไปไถ่ได้ไหมพ่อได้รู้หันกับมือเขาใจรู้ ท่านก็คือเงินบ่เร็วเขากับบ่ใจงานกับบ่ได้ขึ้นงานก็บักเขืออือ
ครับผม
ใช้ข้ออีเป่าไว้ก่อน
<laughs> ก็อีบอก
ฟุดไปแข่งเป่าข้อฟุด
เอาออกแบบทุบมาใส่ก่อนนะปู่
อีพอ ผู้ขาบ่จำกับผู้ขาขายรู้ ขั้นจำคือขั้นแค่ดอกบ่เคยว่าเนาะ ปืนก็บ่ปืนก็บ่เคยดอกว่า ดอกว่า เนาะ หลายคนเดิม มันเกิดก่อนมาไกลคือพอมันเบิกบ่แท่ง มันจะทำชั้นหนังว่าทำ แม่ครู่ว่าจะเว้ารอเว้าเด่นแล้วพอสิให้ก็ให้เด้อให้เป็นจริงเป็นจังเด้อให้งั้นก็ได้มันวานคือวานแหคือให้เธอก็ได้ปล่อยคือของเธอก็ได้กุ้งว่าทำแม่ครู่ว่า
ปลาซิวของปู่
เริ่มกระชูนเราคือว่าทางแม่ครู่ว่า บ่ต้องชูนให้พอหรอกลูกชูนมันมีคุณค่าชูนแล้วมันมีคุณค่าถ้าอยากมีค่าก็ซื้อ19ชูนแล้วมันมีคุณค่าถ้าอยากโชคดีก็ซื้อ19
สาธุสาธุครับปู่
อย่าลืมเนาะ
ครับ
คือไปชื่อให้เรื่องคือ19ตัว มันจะคือได้โชคเนาะลืม
ครับปู่
ไม่เป็นไรลูกหลานทุกคนมารวมบุญก็คือได้บุญนั่นแหละให้บุญให้ข้างก็คือเบิกบุญวันที่15มื้ออื่น พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจรจากันที่หอปู่ลือเลขที่970 970คงจำได้เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
พรุ่งนี้จะไปคุยกันวันนี้ยังไม่บอกนะว่าอยากให้ลูกหลานไปกินก๋วยเตี๋ยวตุ๋นเฉยๆช่วงบ่ายเนาะกับอาหารแรงกับอาหาร โพกระเทือนกับอาหารค่ำ ก้อยดึกบอกเชื่อ
ครับปู่
คือว่าคือก้อยดึกบ่มาเรื่อง
ครับปู่
ไปบ่เรื่อง
ไปครับ
ไปอยู่ครับปู่ไปอยู่ครับ
เรื่อง บ้างบ่เรื่อง
ว่างอยู่ครับ
ไปเนาะเนาะ
ครับปู่
เพราะว่าร้านนี้พ่อไปจองมาแล้วเรื่อง
ครับปู่
พ่อไปเบิ่งเด้อไม่คู่บ่หูจักเด้อ
ครับ
ว่าพ่อไปจองร้านนั้นหูจักบ่เรื่อง
ร้านไหนครับปู่
อยู่ในอยู่นะเรื่อง
ครับ
แต่ว่าอาหารเพียบ อาหารเยอะมาก เอาก็คือพ่อคือเป็นผู้เลี้ยงเองพ่อเป็นเจ้าภาพเองนักเลงพอเรื่อง
ครับปู่ ครับปู่
แค่เขาคิดคนรักคนไหนหูจักบอก
คนละเท่าไหร่ครับ
ไปหลายๆคนกับบ่เป็นหยังเพราะว่าราคาถูกมาก พ่อคือไปจับเอาแต่หมองมันถูกลูกหลานพอมันถูกมันยากมันบ่มีเงินต่อขึ้นหูจักบ่ลืม
จากอยู่ครับปู่
แต่ว่าไปรอบดึกดิ
ไปรอบดึกมันบ่ปู่
เพราะว่าอาหารรุ่นนี้โอ้เขายึดโจรคนถูกเขาว่า
ครับ
เขาก็เคยเจอมา วิกฤตนะเขาว่า ทุกงานก็อีพอคือขายอาหารถูกๆให้คนกินซะดอกว่ากัน รอบวิกไหนว่ากันยืมเขาเอิ้นวิกไหนวะ
ครับ
จ้าปู่
ถ้วยละ คนละพร้อมได้ยืม คนละ69 บาท
69 บาท
คนละ69 บาท ใครว่าบ่เพียงลืม
ครับปู่
69ลืม สามารถคนแก่คนหนุ่ม คนเช้ากินได้ทุกคน69 บาทไปเรื่อยๆ
ครับปู่
บ่พอสิทุกงอนดอกพ่อว่า69คันผู้ใดไปพ่อสิชื่อแจกหมดทุกคนเด้อ
ครับปู่
คันผู้ใดบ่พอก็ต้องลงทุนเอา แค่69ถูกจะตายถูกจะตายนะลูกนะ ถูกมากมาก ถ้าใครไม่ไปกิน บ่มีโอกาสจะกินเลยเด้อ
ครับปู่
ไม่มีโอกาสเพราะว่า เขาจัดพิเศษ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
รอบสุดท้ายแล้วผู้ใดเห็นท่านใครก็พอไปรอบเบิ่งแล้ว คันบ่พอบ่ไปแล้วหรือว่าตายเรื่อง
ตายเรียบบ่ปู่
หือเป้าเอาแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
หือเป้าคือพิจารณาหือโทษจองด่วน โอ้ยลืมโทรหาน้องแก้วโทรศัพท์กระต่ายแล้วล่ะจะไปข้างได้ ไอโฟนพ่อ16ไปไหนไอโฟน16ไปไหนอีนั่นก็พ่อไม่ใช่ เครื่องนี้น่ะ เครื่องนี้คนสวย สวยนะ
ครับ
ใช้กันงานคือว่าออกหนา งานคือใช้ว่าคือเห็นคือจังไหนกันอีนั่ง อีนั่งอีนั่งเห็นจังไหนมันจะเห็นหนาจังไหน
ต้องใส่รหัสผ่านก่อนจ้ะปู่
ใช้รหัสมันอยู่หม่องจังไหน ใช้จังไหน
กด
บอกคือว่ามือรหัส
จ้ะ
กดปิดทีหนึ่ง
บ่ถือ
ตัวใด
มันบ่แม่น
บ่ถูก
จำรหัสมันหลายเครื่องปู่
น่า
<laughs>
จะเก่าเอ้ยจะเก่าไม่หนาไม่คู่หนาไม่ว่า
แรกกดปิดเลยนะ
ก็คือถึงงามบ่ลืม
งามครับ
ขนาดนี้ 13 นาฬิกา
หนึ่ง 1339
39 นาทีเห็นบ่
เห็นอยู่ครับปู่
เห็นบ่ลืม
เห็นอยู่ครับ
14กับไม่ลืม
14ก็มี
วันที่14 13 นาฬิกา 39 นาทีขณะนี้จัดด่วนเหลือ22 นาที ออกแล้ว
22 นาที
เหลือ22 นาทีบอกคือ
ครับปู่
บอกขึ้นมาเลยว่าเหลือ22มาลืม
ครับปู่
โอ้ยเห็นว่าเหลือ22 นาที
ครับ
เขาว่า
22
เขาบอกก็คือเนาะเขาบอกเป็นตัวเลย
<laughs>
หมาตัวก็เด้อพูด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  ฮัลโหล แก้วว่าโอ้ย พอข้างงานแล้วฝนตก พอกันก็บ่ได้ไปหา พวกอะไรครับขึ้นว่ามือฝนมันตก ไปกันไหนไปกันไหนทั้งกองเขาว่ากันไหนทั้งกอง โอ้กองฉลากมีการเปลี่ยนแปลงเอ้าไม่ใช่เปลี่ยนไปใช้อีกเดียวเนี่ย น้ำท่วมว่าใช่
น้ำท่วมกองสลากที่ปู่
น้ำท่วมกองฉลากบ่ลูก คือกันไหนคือกันไหน มันบ่ได้ขี่เรือไปบ่ว่า คือบ่ได้ขี่เรือบ่ มันบกแล้วบ่ลูก
มันบอกแล้ว
ขณะนี้น้ำมันบกแล้วว่ะท่านเริ่ม
ครับปู่
มันเป็นจื้นๆบ่ลูก ถ้าพ่อเอารถแดงไปมันถึงติดที่หินแห่บ่ลูก โอ้บ่ติดกับพ่อที่หินแห่ทางนี้ไม่มือว่ากันเขาว่าโอ้ใครรู้จัก โอ้ขี้หินแห่มือกระทางปู่ตาว่าฉันว่า แต่ทางนั้นมือกระทางราดยาง ราดยางว่าลูก โอ้กับเมืองกับเริ่ม
ครับปู่
ทางห้องพอกับเรื่องพอทางเขาก็เริ่ม
ครับ
เขาก็หูจักว่าคือหินแห่เริ่ม คือดินแดงนั่นแหม
ครับปู่
แสดงว่าที่หินแห่ทางนั้นมันมือเนาะลูกเนาะ แล้วพ่อก็อยากจะถามข่าวเรื่องกองสลากนะลูกเขามีวิแววว่าตัวไหนบ้าง มือนี่คือแล้วมือคือ ใจโต โอ้มืออื่นเยอะๆเอาก็คือเอาใจโตลูกบอกแค่ เอาว่าคือเอาก็คือเยอะก็ว่าคือผ่านเยอะพอคือเบากับอึ้งนั่งกองกอยร่องบึง เขาถึงไม่ใจโตหายว่า เอาว่าหายคือว่าไม่ใจโตก็ได้ ว่าได้เรื่องพอว่าฉันอียังเป็นเงินเป็นข้ามหมดบังดูเรื่อง
ครับ
ทำไมมันคืองาน เอาก็คือ แม่คู่ถือไปมืออื่นเนาะไปใจโตอยู่หัวปูรี่ลูกเนาะ เนาะ โอเคคือบอกมืออื่นโอเค มือยังบ่ได้กันว่าท่านยืม
จ้าปู่
ครับ
ได้มืออื่นเตรียมโตเด้อผู้ใดสิใจโตนั่ง เอาผู้ละจักบาทใจโต ผู้เท่าไหร่50 บาท ใจโต50คนละ50 50มือบอก คนละ50มือ
ครับปู่
เริ่มเก็บเริ่ม
ครับ
ผู้ใดใจโต50 50เริ่มเริ่มจะได้เริ่ม
ครับปู่
50
โอนมา 50 อย่าง
เริ่มวันนี้หรือเริ่มพรุ่งนี้วันนี้เลยเริ่มมือเริ่มหาคือมาเริ่ม
ครับ ครับปู่
ช่วงบ่ายวะลูก บ่ายกับบ่ายเอาจัดไป เอาจัดเดี๋ยวพ่อถือถามเด้อมืออื่นเด้อ คือเบิ้งใจโกก็มาถือจักบาท โอ้คนละหาคือต้องเอาหาคือมาร่วมบ่ลูกมืออื่นน่ะมือ เก็บไปเด้อผู้ใดถือเฮ็ดเก็บไปเด้อมืออื่นเด้อเอากระตาไปใช้น้ำ หูจักบ่
ครับปู่ครับ
เริ่ม เอากระตาไปเริ่มคนละหาคือ
ครับ ครับปู่
แล้วพ่อคือให้ร่วมแล้วก็คือ ให้อื้อนั่งแก้วไปใช้โต๊ะให้เขากันตัว
ครับปู่
เขามือผู้จัดการงานอยู่หันว่าค่ะ
ครับ
แต่เขาว่าให้ผ่านได้เรื่อง
ครับปู่
เว่ายากเนาะแก้วเนาะ เคยพ่อเอาเนี้ยไปฝากเลยว่า ใครมาแดงก็มือหรอกง่ามมือน่ะ ช่างกับช่างกันเนี่ยมันหางานเว้ย คุดอีกับว่ามือน้ำท่วมมืด ตักกะแตน ว่าตักกะแตนไปฝากแล้วพ่อว่าฉัน เอา เดี๋ยวจัดให้เนาะเดี๋ยวพ่อจะขั้วตักกะแตนไปฝากนะลูกนะโอ้กะจังคือทำไมข้างตักกะแตน ก็ได้ไปข้างคุกกีว่าค่ะคุกกีมันกับข้าวฝนตกมันยังถ่วง ใครพวกเด็กกับว่ามือเด้อ คุกกีกับว่ามือแต่ตักกะแตนตักกะแตนมือนะมือตักกะแตนบ่เนาะโอเค ฮะโอ้แบกหมดก็กู เหมือนหรือเอาไว้ครับ แบกหมด แค่นี้จบข่าวนะลูกเนาะ
ครับปู่
พ่อหอมปากหอมคอคนละ50 50เนาะเร็วๆนี้จัดด่วนจัดเต็ม นะ
ครับปู่
โอเค
โอเคครับโอเคครับ
โอเค เขาจะให้เอาตั๊กแตนไปฝาก ตั๊กแตนมันอย่างเนาะบาท อันว่ามกเรื่องว่าคือสูง บ้านนี้กินตั๊กแตนมันยังไม่เก็ตมือรู้ว่าค่ะ หาสูงกับบ่รู้นะ
<laughs>
มือคือกันหัวรอเนาะ
ครับปู่
ตั๊กแตนพ่อ รู้จักว่า
โอ้ตั๊กแตนโอ้จักแล้วครับปู่
โอ้ยังพบเอ็กซ์ขนาดเนาะ
ครับปู่
เอามือโขกมือหลับมือโขกมือไม้
ตั๊กแตน ตั๊กแตนมีสองขา
หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุครับปู่
สาธุสาธุ
ทะเบียนตั๊กแตนมันลงท้ายด้วย70บ่